ถุงทองมันอยู่นี่ มันนอน เขานอนข้างดิฉัน นี่ <laughs> มันน่ารักไหม มันน่ารักเห็นป่ะมันนอนอยู่เนี่ย มันนอน แต่ถุงเงินไปไหนถุงเงินมันไม่ค่อยอยู่ใกล้คนมันไม่ชอบใครวุ่นวายกับมัน มันขี้หงุดหงิด มันไม่เหมือนถุงทองถุงทองยังอ้อนเจ้าของบ้าง ถุงเงินนี่จะนอนหน้าประตู ถุงเงินนอนหน้าประตูดิฉันทุกวัน แพรรี่ป้าส่งกุนเชียงไปได้รับไหมจ๊ะเอ่อกินหมดไปแล้วค่ะป้าเชิญ ลืมบอกเลย นะเอ้ยยังน่าจะยังไม่หมดหรอก แม่เขาผัดไปเมื่อวาน ผัดกุนเชียง กุนเชียงกุนเชียง สมัยก่อนจำได้ว่าเคยซื้อสิบห้าบาทตอนนี้อันแท่งหนึ่งกี่บาทไม่รู้กุนเชียง เดี๋ยวนี้เขาขายกันแท่งกี่บาทคะ กุนเชียงเนี่ย เดี๋ยวนี้กุนเชียงแท่งหนึ่งกี่บาท ป้าชื่นซื้อมากี่บาท ไม่ใช่แท่งหนึ่งอะนะ อันเดียวอะนะ เฮ้ยไม่ถึงหรอกทำไมจะแพงจัง อันเดียวหมายถึงอันเดียว แท่งเดียวเลย อ๋ออันนี้หนึ่งโหลเหรอ อืม จำได้สมัยเด็กแบบ ยายที่ขายของข้างบ้านน่ะ เขาเอามาขายแล้วก็ซื้อมันแค่สิบห้าบาทหรือเท่าไหร่ หรือสิบบาทหรือสิบห้าบาทอันนึงอ่ะ กุนเชียง อร่อย สมัยก่อนถ้าไปโรงเรียนถ้าห่อข้าวมีกุนเชียงห่อข้าวไปกินก็ถือว่ามีตังค์ละ สมัยก่อนนะกุนเชียงมันแพงนะ เป็นอาหารต้องเขาต้องมีตังค์นะกุนเชียง กุนเชียงเอ่ยปลากระป๋องสามแม่ครัวเอ่ยอะไรใดๆเอ่ย เออหรือที่ฉันจำผิดวะ สมัยก่อนเป็นแท่ง แล้วเขาจะมัดเชือกแล้วเขาจะแขวนแขวนไว้ เขาจะเอามาขาย สมัยก่อน ทุกคนกดตะกร้าหน่อยค่ะขอหนึ่งบ้านจ้ะหนึ่งบ้านมาเลย หนึ่งบ้านมาเลยจ้ะกวนมีทอดมีกดตะกร้ามาเลย กวนมีทอดมีกดตะกร้ามาเลยสวัสดีหกร้อยสิบหกท่านกวนมีทอดมีค่ะ หกร้อยสิบหกท่านกวนมีเรื่องมี เล่าเรื่องตอนเด็กๆให้ฟังหน่อยค่ะตอนเด็กๆก็สตอรี่จะเยอะเพราะว่าสมัยก่อนสมัยนี้กับสมัยก่อนกับสมัยนี้ต่างกันมากเลย สมัยนี้คือเด็กอยู่กับโซเชียล เด็กจะไม่ค่อยมี เอ่อ ไม่ค่อยได้มีเวลาอยู่กับอะไรที่มันเป็นกิจกรรมหรือมันการถ้าถ้าเป็นภาษาเรียกตามแบบวิชาที่เราเรียนเนาะสร้างเสริมประสบการณ์ชีวิตอะ สร้างเสริมประสบการณ์ชีวิตอ่ะดิฉันรู้สึกว่ามันไม่เหมือนสมัยก่อนสมัยก่อนเนี่ยเด็กมันไม่มีโซเชียลเครื่องเล่นที่เด็กจะสามารถเล่นได้ก็คือเกมเพย์แต่ว่าคุณก็ต้องมีตังค์ถ้าคุณจะไปร้านเกม แล้วก็เกมเพย์ก็จะไปเล่นเฉพาะวันหยุดสมัยก่อนชั่วโมงละสิบห้าบาท ถ้าที่ดิฉันจำไม่ผิดนะนะสมัยเด็กเล่นเกมเพย์เพย์วันเพย์วันมาก่อนเลยแล้วก็เพย์ทูก็ไปเล่นแถวบ้านดิฉันก็จะมีร้านที่เขา ที่เขาเปิดเป็นร้านเกมเพย์เด็กก็จะไปไปเต็มจักรยานเต็มหน้าร้านเกม เสาร์อาทิตย์สำหรับคนมีตังค์ สำหรับคนมีตังค์นะถ้าแบบว่าไม่มีตังค์ก็ ถ้าไม่มีตังค์สมัยเป็นเด็กก็จะแบบ ไปเรื่อยนะ ไปเรื่อยวันหยุดเสาร์อาทิตย์ก็จะไม่ค่อยได้ไปเล่นจะไม่ค่อยได้ไปเล่นเฉยๆอ่ะส่วนมากก็จะไป ไปหาอะไรที่มัน ที่มัน อะไรอ่ะจะใช้คำว่าอะไรอ่ะ อย่างดิฉันก็คือไปทำอะไรที่มันทำมาหากินอ่ะเป็นเรื่องของการทำมาหากินอ่ะ ใช่เออประมาณนั้นแหละตกปลาบ้างหาหอยบ้างอะไรบ้างอะไรมันเป็นแบบนั้นอ่ะสมัยเด็กก็คือประสบการณ์ชีวิตมันก็จะเยอะ สิ่งที่มันสร้างเสริมประสบการณ์ชีวิตมันจะเยอะมากเพราะเราต้องออกไป ไปเล่นไปทำกิจกรรม ไปรวมพลกันไปรวมพลกันเล่นนู่นเล่นนี่ เด็กๆปีนต้นมะม่วงบ้างถ้าเป็นหน้ามะม่วงก็ปีนต้นมะม่วง แล้วก็ขโมยกะปิ ขโมยกะปิ บ้านย่าเขาจะมีกะปิ เขาจะใส่ไอ้นี่ไว้ เขาจะใส่ไหไว้ก็ตักขโมยกะปิเขาตักใส่ช้อนช้อนแกงนี่แหละตักใส่ช้อน แล้วก็แบบ ปีนขึ้นต้นมะม่วง เก็บมะม่วงกันสนั่นหวั่นไหว สมัยเด็ก กิจกรรมมันเยอะ กิจกรรมมันเยอะเด็กก็จะมีภูมิภูมิต้านทานในการใช้ชีวิตค่อนข้างเยอะ เยอะพอเอาตัวรอดได้อะเด็กสมัยก่อนเอาตัวรอดได้ไม่อดตายแต่ถ้าเด็กสมัยเนี้ยจะยากนะไม่มีทักษะเออเขาเรียกว่าทักษะ ทักษะการใช้ชีวิตเยอะเด็กสมัยก่อนจะมีทักษะการใช้ชีวิตเยอะมาก ซึ่งต่างจากเด็กสมัยนี้ที่ดิฉันรู้สึกว่าทักษะการใช้ชีวิตน้อย น้อยน้อยลง ไม่ค่อยมีความรู้รอบตัวไม่ค่อยมีความรู้รอบตัวความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับสิ่งรอบตัวน้อย น้อย ซึ่งไม่เหมือนกับสมัยก่อนสมัยก่อนเยอะทักษะการเอาตัวรอดการทำมาหากินเด็กบางคนอายุแค่ประมาณสิบกว่าขวบ สิบขวบก็รู้จักที่จะทำมาหากินได้แล้ว เลี้ยงปากเลี้ยงท้องตัวเองได้แล้ว แล้วก็ไม่ต้องใช้เงินความจนนั่นแหละมันมันทำให้เราดิ้นรนเพราะว่าสมัยก่อนเราเป็นเด็กเนาะพ่อแม่เราไม่มีตังค์อย่างเงี้ยเราก็ไม่สามารถที่จะแบบเดินเข้าร้านขายของชำได้สมัยก่อนไม่มีเซเว่นอยู่ในเมืองไม่เคยได้เข้าเลยดิฉันน่าจะได้เข้าไปในเมืองอันเนี้ยท่าใหม่เนี่ยเฉพาะเวลาที่ลุงอ่ะ ลุงเขาเป็นลูกของของย่าย่าเนี่ยเป็นน้องปู่ เป็นน้องปู่ ก็เสียไปหมดแล้ว เขาก็จะไป ในตลาดในในท่าใหม่อ่ะไปซื้อของมาขายอีกทีนึงเวลาของในร้านหมดอย่างเงี้ยเขาก็จะไปซื้อจากร้านที่เขาขายส่ง ก็จะไปซื้อพวกยาสูบบ้างอะไรอะไรอย่างเงี้ยเขาซื้อมา อ่าแฟซ่าอะไรเงี้ยที่มันเป็นซองซอง คนสมัยก่อนน่ะคนบ้านนอกอ่ะเวลาเขาซื้อพวก แฟซ่าซื้อพวกผงซักฟอกก็ซื้อแบบถุงเล็กๆสมัยก่อนจะมีแบบแฟซ่ามันชื่ออย่างนี้จริงๆนะมันชื่อว่าแฟซ่าเลยเดี๋ยวนี้ไม่รู้ยังมีอยู่หรือเปล่ายี่ห้อเนี้ยมันชื่อแฟซ่าเลย กับ อะไรวะ มีสองอัน มีครีมนวดกับครีมสระผมเออมันจะเป็นซองๆเขาก็ซื้อแค่นั้นแหละเฉพาะพอแค่เขาใช้แล้วซองหนึ่งเขาใช้ได้นานบีบแล้วบีบอีก บีบแล้วบีบอีก มีแฟแฟบใช่แฟบแต่มันจะมีอีกอันนึง สมัยก่อนเขาเรียกว่าอะไรวะมันเป็นอันเนี้ยมันเป็นมันเป็นมันเป็นยาสระผม ซันซิลเออใช่มันเป็นชื่อนี้จริงๆนะซันซิลแฟซ่าซันซิลเป็นซองๆสมัยก่อน แขวน ซองละสองบาทเวลาจะเวลาจะซื้อก็ซื้อแบบนั้นแหละแล้วก็ยาสีฟันไม่รู้จักยี่ห้ออื่นเลยมีแต่คอเกต มีแต่คอเกต กับดาลี่ <laughs> มีแต่คอเกตกับดาลี่ มีแค่นี้ สมัยก่อน สนุก สมัยก่อนนะ ไม่มีตังค์หรอกเข้าร้าน เข้าร้านขายของชำเซเว่นนี่แทบไม่ได้เข้าเลยต้องต้องแบบรอลุงเขามาซื้อของที่เข้าตัวเมืองเขาแล้วก็จะไปเขาก็จะเราไปช่วยเขาช่วยเขาขนของเขาก็จะเลี้ยงน้ำเราเขาก็จะให้เราเข้าเซเว่นอยากกินอะไรเขาก็จะให้เราไปเอา เข้าเซเว่นเขาจะให้เราเข้าเซเว่นให้เรากดแล้วก็คือทุกคนฉันดิฉันเข้าเซเว่นครั้งแรกในชีวิตนะดิฉันกดน้ำไม่เป็น ดิฉันกดน้ำไม่เป็นเข้าเซเว่นครั้งแรกกดน้ำไม่เป็น กดน้ำไม่เป็น กดน้ำไม่เป็นน้ำมากดเป็นแต่น้ำแข็งกดไม่เป็น กดน้ำไม่เป็น ก็เลยได้กินน้ำที่มันใส่มาเต็มแก้วโดยที่ไม่มีน้ำแข็งเลยเพราะกดน้ำแข็งไม่เป็น เข้าเซเว่นครั้งแรกในชีวิต สมัยเด็กมันตลก เราเคยกินแต่แบบที่มันเป็นถุงไง ร้านขายของชำอ่ะมันง่ายไงเราก็ซื้ออยากกินอะไรล่ะเป๊ปซี่ โค้กสไปซ์ แฟนต้ามีแค่นี้แหละสมัยก่อน แล้วก็ขวดก็จะเป็นขวดแบบขวดแก้ว แล้วชอบไปตามเก็บไอ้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 เนี่ยไอ้ที่เปิดไอ้อะไรนะไอ้ฝามันอะเวลาเขาเปิดเสร็จแล้วก็ เอาฝามันมาเล่น อืมก็จะเป็นขวดแก้ว แล้วเขาก็จะเท อันนี้สองร้อยห้าสิบกรัมค่ะเทใส่ถุงแล้วเขาจะมัดหิ้ว มีแค่นั้นแหละค่ะสมัยเด็กสมัยเด็ก ของเล่นรอบตัวเยอะมาก ของเล่นรอบตัวเยอะมากสมัยเด็ก เออเก็บฝามัน แล้วก็มาทุบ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 แล้วก็มาใส่มาร้อยใส่เชือกเล่นอะไรไม่รู้จำไม่ได้แล้วไอ้ฝาขวดแล้วมันก็จะมีเสียง มันก็จะมีเสียง อืมกดตะกร้านะคะกดตะกร้าเลยทุกคนช่วยกดตะกร้าหน่อย แล้วก็ดิฉันน่ะทันยุคที่ขวด เอ็ม ร้อยอ่ะสามารถแลกอันนี้ได้นะ ดิฉันเกิดมาในยุคที่ขวด เอ็ม ร้อย สามารถแลกเป็นยาสีฟันได้แลกน้ำส้มได้ แลกยาสีฟันได้แลกน้ำส้มได้ เพราะว่าถ้าแงะไอ้ตรงไอ้ตรงไอ้ตรงที่มันอยู่ใต้ฝามันจะมีชิงโชคแล้วมันก็จะมีรถที่เขาเข้ามาตามหมู่บ้านน่ะเขาจะมารับแลก เวลาใครกินขวด เอ็ม ร้อย อ่ะคุณก็เก็บฝามันไว้แล้วคุณก็มาแงะดูว่าใต้ฝามันอ่ะ <laughs> ได้อะไร ได้อะไรแล้วก็มันก็จะมีรถนะแล้วก็รอให้รถไอ้รถรับแลกอ่ะมันเข้ามาในหมู่บ้าน รถรับแลกมันเข้ามาในหมู่บ้านแล้วคุณก็เอาฝาเนี่ยไปแลกดิฉันก็ชอบเอาไปแลกเก็บไว้ไปแลกก็จะได้กินน้ำส้มฟรี ที่ได้จะได้กินน้ำส้มฟรีถุงใหญ่ค่ะถุงใหญ่ค่ะกดตะกร้าได้เลยกดตะกร้าได้เลยกวนมีทอดมีกดตะกร้าได้เลยขอบคุณค่ะกวนมีทอดมีกดตะกร้าได้เลย กวนมีทอดมีกดตะกร้าได้เลยค่ะไปอีกสองบ้านแม่อีกสองบ้าน ขออีกสองบ้านนะคะ เล่นหมากเก็บกระโดดยาง ค่ะ ตอนเด็กๆอืม สามสิบห้าเองพูดเหมือนรุ่นเดียวกับพี่เลยก็มันเป็นแบบนี้จริงๆแบบนี้จริงๆก็สมัยก่อนเพราะว่าอยู่ต่างอยู่ชนบทมันก็แบบนี้แหละ ดิฉันก็เป็นรุ่นแบบเกือบรุ่นท้ายๆแล้วที่มันยังมีอะไรแบบนี้อยู่ ที่มันยังมีแบบนี้อยู่ เป็นรุ่นรุ่นสุดท้ายแล้วแล้วมาม่าไม่มีรสอื่นเลยสมัยก่อนที่ร้านขายของชำข้างบ้านเป็นญาติกันเลยเป็นญาติเพราะว่าคนขายเป็นน้องของปู่ก็คือเป็นญาติกันเขาขายของเขาขายของชำมาตั้งแต่ดิฉันเกิดดิฉันเกิดดิฉันจำความได้ก็เห็นเขาขายมาตั้งนานแล้ว ก็เขาเขาก็มีศักดิ์เป็นญาติดิฉันนั่นแหละ เขาเป็นน้าของพ่ออ่ะ เขาก็ขาย เอ่อ มาม่าว่าไอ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 ตัวอะไรอะมาม่าไม่มียี่ห้ออื่นเลยมีแต่ไวไวรสดั้งเดิมมาม่าก็ไม่มี บะหมี่สำเร็จรูปต้องใช้คำว่าบะหมี่สำเร็จรูปไม่มียี่ห้ออื่นเลยมีแค่ไวไวรสดั้งเดิม รสที่มันมีเด็กเอ่อรสที่มันมีรูปเด็กแบบถือกาน้ำร้อนแล้วก็กำลังเทน้ำร้อนใส่มาม่าแล้วหน้าซองมันจะเป็นไข่ไข่สองลูกอะ <laughs> นั่นแหละ ไม่มียี่ห้ออื่นไม่มี ยำต้มยำกุ้งไม่มีสมัยก่อนไม่มีจะกินกินอันเดียวมีขายอยู่รสรสเดียว มีขายอยู่รสเดียว เอ่อมีขายอยู่รสเดียวแล้วก็เป็นมาม่าที่ชอบซื้อมากินมากเพราะว่าไม่ต้องใส่น้ำร้อนกินดิบๆกินดิบๆอร่อยมาก กินดิบๆสามารถเป็นมาม่ารสชาติที่สามารถกินดิบๆได้แล้วก็อร่อยมาก สมัยเด็ก นั่นแหละ นะ ผ่านมาเร็ว ผ่านมาเร็วเวอร์ แป๊บเดียวสิบกว่าปีแล้วยี่สิบปีแล้วที่ดิฉันพูดเนี่ยยี่สิบปีแล้วก็ดิฉันไปบวชสิบแปดปีอ่ะคุณก็คิดดูสิ ดิฉันไปบวชสิบแปดปี ดิฉันไปบวชสิบแปดปีดิฉันสึกมาอีกสี่ปี ยี่สิบสองปีแล้วอะ ยี่สิบสองปี ตอนนี้กลับไปคือแบบเงียบเหงามาก เงียบเหงามากถ้าดิฉันกลับไปที่บ้านอันนี้ไม่ที่ดิฉันอยู่เนี่ยมันเป็นบ้านแม่นะคะเป็นเป็นฝั่งแม่ มันเป็นฝั่งแม่แต่ว่าถ้าบ้านที่ดิฉันอยู่ตั้งแต่เด็กเกิดตั้งแต่เด็กแล้วก็เรียนน่ะอยู่บ้านฝั่งพ่อ ก็จะอยู่ในอีกหมู่บ้านหนึ่งตอนนี้ถ้าเข้าไปเงียบมากเพราะว่าคนพอหมดคนแก่ปุ๊บ หมดคนแก่ปุ๊บ คนเริ่มห่างสังคมเปลี่ยนแล้วสังคมไม่เหมือนเดิมสมัยก่อนคนแก่คนเฒ่าอยู่กันเขาทำไร่ทำสวนความเจริญยังไม่เข้ามาเยอะเพื่อนบ้านรู้จักกันหมดใกล้ชิดกัน ใกล้ชิดกันยังไม่มีเรื่องเทคโนโลยี สิ่งเสพติดน้อยไม่มีเลยสิ่งอำนวยความสะดวกก็น้อยไม่ได้มีเยอะเขาก็จะอาศัยการแบบ เกื้อกูลกันอยู่ด้วยกัน แล้วก็ตอนกลางวันคนแก่ตอนกลางวันคนแก่จะลงมานั่งข้างล่าง บ้านทำเป็นสองชั้นบ้านไม้สองชั้นคนสมัยก่อนมีใต้ถุนสามารถ ทำกิจกรรมอะไรได้ เยอะแยะใต้ถุนกลางวันคนเฒ่าคนแก่ก็จะลงมานั่งที่ใต้ถุน ใต้ถุนบ้านเขาก็จะไปมาหาสู่กัน คนนู้นไปบ้านนู้นคนบ้านนู้นมาบ้านนี้นั่งคงนั่งคุยกันอะไรกัน แต่กลายเป็นว่าทุกวันนี้พอหมดรุ่นคนแก่แล้วต่างคนต่างอยู่ละ ต่างคนต่างอยู่ละเด็กรุ่นใหม่ไม่มีความสนิทสนมกัน ไม่มีความสนิทสนมกันอยู่บ้านใครบ้านมันเพราะแต่ละคนมีโซเชียล แต่ละคนมีโซเชียลคนไม่ค่อยไปมาหาสู่กัน เน้นการเน้นการอยู่ใครอยู่มันต่างคนต่างอยู่ ไร่นาก็ไม่ค่อยมีคนทำแล้วเพราะว่าไม่มีคนสืบ ไม่มีคนสืบต่อ ดิฉันเข้าไปโอ้เดี๋ยวก็ปงนะบางทีมันก็ปงนะเข้าไปเพราะเราเราเคยเราโตมาเนาะสมัยก่อนเรารู้สึกว่าเวลาที่ตอนสมัยก่อนที่คนแก่คนเฒ่าเขาอยู่อะ ถนนถนนมันสะอาดอะ มันสะอาด บ้านช่องมันสะอาดมันไม่ได้แบบดูแบบ ดูเหมือนเหมือนเหมือนแบบหมู่มันไม่ดูแบบเหมือนหมู่บ้านร้างแบบเนี้ย อืม กดตะกร้านะคะขอบคุณค่ะอีกสองบ้านเร็วอีกสองบ้าน อีกสองบ้านค่ะกดตะกร้าเลย ทุกวันนี้คนแบบ ไม่ไม่ได้จะพูดนะแต่รู้สึกว่าคนรุ่นใหม่มันมันไม่เอาอะไรเลยอะ ไม่รู้นะดิฉันคิดไปเองหรือเปล่าดิฉันรู้สึกว่าเด็กแบบรุ่นหลังๆมันไม่เอาอะไรเลยนะมันไม่เอาอะไรเลย มันไม่จับจอบจับเสียมแล้วอะ มันไม่จับจอบจับเสียมแล้วมันเป็นเด็กรุ่นใหม่เขาไม่จับจอบจับเสียมแล้ว ไม่มีบ้านหญ้ารกก็ปล่อยมันรกแม่งนั่นแหละ <laughs> เขาไม่จับจอบจับเสียมแล้ว ไม่มีอยากได้อะไรซื้อกินเอา อยากได้อะไรซื้อกินเอาง่ายสุดไม่มีปลูกต้นมงต้นไม้ก็ไม่มีแล้ว อยากได้ซื้อกินเอา อืม นั่นแหละเออจับเออจับอะไรแทนก็เลยว่ากันไป เงียบเหงาก็เลยไม่ค่อยเข้าไป ไม่ค่อยเข้าไปเลยไม่รู้จะเข้าไปหาใครบ้านเดิมมันไม่มีใครอยู่แล้ว ญาติไม่มีแล้วญาติดิฉันที่เป็นแบบว่าเป็น ลุงแต่ก่อนเข้าไปหาลุงหาป้าลุงป้าก็ไปหมดแล้วลุงป้าไปหมดแล้วปู่ย่าไปหมด ยายไปหมด เขาไม่รู้จะเข้าไปหาใครเลยไม่เคยเข้าไปเลย แต่ว่าจะมีแบบบางทีถ้าผ่านไปแถวนั้นก็จะให้ตามันเลี้ยวเข้าไป บ้านตอนนี้ก็ หญ้าขึ้นเต็มหมดดิฉันว่าจะไปทุบทุบไอ้ หลังเก่าอะที่มันเอาประตูเอาอะไรออกไปแล้วอะแล้วก็แบบถมดินไว้สักหน่อย ยังไม่ได้เข้าไปทำเลย คนแก่คนเฒ่าตายไปหมด ทุกคนกดตะกร้านะคะขอหนึ่งบ้านกำลังกินทุเรียนทอดของแพรรี่อยู่ขอบคุณค่ะกดตะกร้าให้หนูหน่อยนะขอบคุณค่ะหนึ่งบ้านเร็ว หนึ่งบ้านเร็วมีน้ำใจกดไปเลยจ้ะ หนึ่งบ้านถ้ามีน้ำใจกดให้หน่อยจ้ะอืมหนึ่งบ้านมีน้ำใจ กดให้หน่อยจ้ะไปเดี๋ยวสักสามโมงกว่าๆจะลงไลฟ์ขอหนึ่งบ้านจ้ะมีน้ำใจกดให้หน่อยจ้ะอืม เดี๋ยวคืนนี้ถ้าไม่ถ้าไม่ขี้เกียจไม่อะไรจะไลฟ์นะคะแล้วเดี๋ยวเจอกัน แล้วเดี๋ยวเจอกันจ้ะอืม ถ้าไม่ขี้เกียจนะถ้าขี้เกียจก็อีกเรื่องนึง ไปกดตะกร้าได้เลยเจ็ดร้อยยี่สิบสองท่านมาเลยค่ะ เจ็ดร้อยยี่สิบสองท่านไปเลย เจ็ดร้อยยี่สิบสองท่านไปเลยเจ็ดร้อยยี่สิบสองท่านเจ็ดร้อยยี่สิบสามท่านไปเลยค่ะกดตะกร้าได้เลย ไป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 กดตะกร้าได้เลยค่ะ กวนมีทอดมีทอดมีกวนมีกดตะกร้าได้เลย ใจดีกดมาค่ะใจดีกดมาค่ะ อืมไป เข้ารวมไลน์ในฐานะแขกรับเชิญไปเออไป หกร้อยกว่าท่านเนาะช่วยช่วยกันขอสักหนึ่งออเดอร์นะคะไป ถือว่าติ๋มขอหนึ่งออเดอร์ค่ะแม่มาเร็ว สักหนึ่งออเดอร์เร็ว สักหนึ่งออเดอร์หกร้อยเก้าสิบท่านสักหนึ่งออเดอร์ไปช่วยกัน ใจดีกดตะกร้าให้หน่อยจ้าสักหนึ่งคนนะที่ฟังอยู่ดูอยู่ ทุเรียนกวนมีทุเรียนทอดมีใครฟังดูใครฟังอยู่ใครดูอยู่กดตะกร้าให้หน่อยสองร้อยห้าสิบกรัมสองร้อยห้าสิบกรัม สองร้อยห้าสิบกรัมกดตะกร้าได้เลยค่ะ สองร้อยห้าสิบกรัมกดตะกร้าได้เลย นะคะ สองร้อยห้าสิบกรัมเท่านั้นจ้า อืมกำลังดูสินค้าหมายเลขหนึ่ง ไปเลยสองร้อยห้าสิบกรัมนะกดเลยค่ะ กดเลยกวนมีทอดมี อืมสิบสี่คนได้ซื้อสินค้าจากไลน์นี้ขอบคุณค่ะ ไปช่วยกันเออน่ารักมากทุกคนน่ารักมากทุกคนน่ารักมากค่ะไป น่ารักมากขึ้นฮอตสี่สิบเจ็ดละ ขึ้นฮอตสี่สิบเจ็ดแล้วนะขึ้นฮอตสี่สิบเจ็ดแล้วนะ กวนมีทุเรียนกวนก็ได้ทุเรียนทอดก็ได้นะคะกดตะกร้าเลยทุเรียนกวนก็ได้ทุเรียนทอดก็ได้กดตะกร้าเลยเอาทุเรียนลงตะกร้าแล้วอย่าลืมชำระเงินด้วยนะคะ เอาทุเรียนลงตะกร้าแล้วอย่าลืมกดชำระเงินด้วยนะคะต้องกดชำระเงินนะจ๊ะเออ นะทุกอย่างโอเคแล้วทุกอย่างจัดสรรแล้วพระย่อมรู้ ไป กวนมีทอดมีทอดมีกวนมีสิบหกบ้านแล้วแม่ขอบพระคุณค่ะสิบหกบ้านแล้วค่ะสั่งจ่ายแล้วค่ะสองถุงนี่พี่ทิพย์ขอบคุณค่ะเลขสี่บ้านค่ะแม่กดให้หน่อย นี่จ่ายเงินแล้วค่ะสองถุงทุเรียนทอด เดี๋ยวถ้ามีอะไรที่อยากจะขายได้เดี๋ยวค่อยว่ากันนะคะ ถ้ามันมีอะไรที่อยากจะขายได้หรือว่าอะไรได้ก็เดี๋ยวจะขายนะจ๊ะ เดี๋ยวขอแบบขอคิดดูก่อนขอดูก่อน นะ อืม รู้แหละว่าทุกคนอยากกินอย่างอื่นบ้างแล้วแต่ว่าเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนนะคะขายของหลายอย่างมันก็หลายเรื่อง มากเรื่องก็มากอย่างมากคนก็มากความนะคะ โบราณเขาพูดไว้กดตะกร้าหน่อยบาย บายบายเอ้ยเฮ้ยมันนอนน้อยมันนอนเว้ย มันนอนเว้ย โอ้ยมันนอนเหรอลูกอะ ง่วงเหรอบอกเขาสิ บอก เอฟ ซี หน่อยสิง่วง แม่แกล้งหนูทำไมหนูง่วงทุกคนดูมันมองตาเดียว ทุกคนดูมันมองตาเดียว อืม มันมองตาเดียว นอนลงแอร์เย็นนะสิ แอร์เย็น กดตะกร้าหน่อยค่ะ ไอ้ปุ้ยก็ชอบแกล้งมันไป สามบ้านค่ะแม่สามบ้านสามบ้านค่ะ หน้าเหมือนกันเลย <laughs> คนบอกเอาดีๆ หล่อนก็พูดดีๆ กดตะกร้าเลยค่ะกดตะกร้าเลยค่ะสี่ร้อย สี่ร้อยเก้าสิบสามท่านสวัสดีค่ะสี่ร้อยเก้าสิบสามท่านสวัสดีค่ะ อีกสามบ้านใช่ไหมเอามาเลย อีกสามบ้านเอามาเลยอีกสามบ้านเอามาเลยจากกวนมีทอดมี นอนสบายใจเฉิบไปแล้ว กวนมีทอดมีนะคะกดตะกร้าให้หน่อย ไป สามบ้านสามบ้าน สามบ้านสำหรับใครที่ใจดี ควรมีทอดมี กดตะกร้ามาค่ะเออแค่นั้นเลยไปจบจบ กวนมีทอดมีทอดมีกวนมีกดตะกร้ามาเลย ใจดีกดมาค่ะใจดีกดมานะคะขอบคุณค่ะ อืม อืมห้าร้อยท่านสวัสดีนะคะสวัสดีที่อยู่เป็นเพื่อนกันนะคะขออีกสามบ้านได้ไหมคะ ขออีกสามบ้านได้ไหมใครใจดีกดให้หน่อยเร็วสักถุงหนึ่งไป สักหนึ่งถุงสักหนึ่งถุง ช่วยกันสักหนึ่งถุงเร็วสักหนึ่งถุงเร็วห้าร้อยสี่สิบท่านใครที่เพิ่งเข้ามานะคะอยากกินทุเรียนทอดอยากกินทุเรียนกวนกดตะกร้าเลยค่ะสวัสดีจ้าสวัสดีค่ะ ไปไปไป เดี๋ยวอีกแป๊บนึงจะลงไลฟ์แล้วนะคะขอสามบ้านไปสักห้าโมงเอ้ยสักสามโมงครึ่งเดี๋ยวลงไลฟ์แล้วนะคะเดี๋ยวไปดูตะล้างรถก่อน ให้มันล้างรถล้างอะไรไป เตรียมตัว รถจอดไว้เฉยๆก็โอ้โหจิ้งจก ดิฉันก็ไม่อยากจะคิวมัน นะจิ้งจกเต็มเลยบนหลังคาลงรถ เปิดไฟไม่ได้เลยจิ้งจก อืม มีแต่ มีแต่อุจจาระจิ้งจก สามบ้านจ้าแม่สามบ้านแล้วขอสามบ้านกดตะกร้าหน่อย สามบ้านเท่านั้นกดตะกร้าที มีไหมคะสามบ้านมีไหมคะสามบ้านมีไหมคะกำลังดูสินค้าหมายเลขหนึ่งขอบคุณค่ะสามบ้านมีไหมกดตะกร้าเลย ขอแค่สามบ้านไปกดตะกร้ากันไป แค่นั้นเออคนไทยหรือเปล่า คนไทยหรือเปล่าสามบ้านสามใจไปแล้วกดตะกร้าคนไทยไหมจ๊ะ คนไทยไหมจ๊ะถ้าคนไทยกดตะกร้านะจ๊ะ สามบ้านแล้วห้าร้อยเจ็ดท่านสวัสดีค่ะสามบ้านมีไหม ทุเรียนลูกๆมันหมดไปแล้วค่ะทุเรียนลูกๆมันหมดไปแล้ว มันหมดฤดูของมันไปแล้วทุเรียนลูกๆสามบ้านจ้ามาแล้ว กวนมีทอดมี กวนมีทอดมีกดตะกร้ามาจ้า อยู่ลอนดอนโอ้อยู่ไกลจัง เหลืออีกสองบ้านค่ะไปอีกสองบ้าน อีกสองบ้านอีกสองบ้านไปเลย อีกสองบ้านค่ะไปกรอบอร่อยจริงค่ะหมดแล้วจะสั่งใหม่ขอบคุณคุณแหม่มนะคะ เดี๋ยวจะลงไลฟ์แล้วถุงใหญ่ของหมดแล้วเหรออ้าวเหรอ ถุงใหญ่หมดเหรอเหลือแต่ถุงเล็กเหรอเดี๋ยวค่อยให้แอดมินเติมออเดอร์ค่ะ เดี๋ยวให้แอดมินเติมออเดอร์หมดแล้วเหรอ อีกหนึ่งบ้านจ้าอีกหนึ่งบ้านมา ขออีกหนึ่งบ้านไปเอายี่สิบบ้านพอตอนนี้เดี๋ยวตอนกลางคืนค่อยขายใหม่เดี๋ยวตอนคืนค่อยขายใหม่ขออีกหนึ่งบ้านค่ะ มีไหมคะหนึ่งบ้านค่ะ จะลงไลฟ์แล้วนะจ๊ะคุณแม่ จะลงไลฟ์แล้วนะคะมีไหมคะ ไป เออไป ใจดีก็ช่วยกันใจดีก็ช่วยกันหนึ่งบ้านไปใจดีก็ช่วยกัน ใจดีช่วยกันนะคะใจดีช่วยกันนะคะไปเลยค่ะ ขายของตลอดมีคนบอกว่าขายของตลอดเลยโอ้ยต้องขายค่ะอยู่เฉยๆไม่มีเงินไม่ได้นะคะ กฎเหล็กเลยของดิฉันคือไม่มีเงินเข้ากระเป๋าไม่ได้เลยค่ะแม่เอ้ย ไม่มีเงินเข้ากระเป๋าไม่ได้เลยทุกวันต้องมีเงินเข้าเพราะว่าเงินออกมันเยอะกว่า เงินออกมันเยอะกว่า ปฏิญาณกับตัวเองไว้นะถ้าเดี๋ยวบ้านเสร็จเดี๋ยวบ้านเสร็จโรงงานเสร็จคาเฟ่เสร็จก็จะเบาละ จะเบาแล้วค่ะจะแบบ จะทำไร่ทำสวนละอืม อ่ะจะเป็นคนสวนเต็มขั้นละ จะมีความสุขกับการทำสวนละ นะ เฝ้าเป็ดเฝ้าไก่ไปละนะเออ จะอยู่เฝ้าเป็ดเฝ้าไก่ไปละอืมนะคะ แต่ตอนนี้ยังไม่ได้จริงๆแต่ตอนนี้ยังไม่ได้จริงๆค่ะ ขายของก่อน ความฝันมันยิ่งใหญ่ ความฝันมันยิ่งใหญ่ค่ะ ใจเออคำพูดมากมายความหมายกดตะกร้าถูกต้อง กดตะกร้าค่ะกดตะกร้าเลยค่ะ กดตะกร้าเลยค่ะกดตะกร้าเลยคำพูดมากมายความหมายกดทุเรียนค่ะ ความหมายกดทุเรียนค่ะขอบคุณนะคะทุกคนขอบคุณค่ะ มีไหมคะถ้ามีกดได้เลยนะขอบคุณค่ะ มาแล้ว กวนมีทอดมีทอดมีกวนมี ห้าร้อยยี่สิบเก้าท่านสวัสดีค่ะ ห้าร้อยยี่สิบเก้าท่านสวัสดีนะคะ ขอหนึ่งบ้านจ้าใครใจดีกดให้หน่อยจ้าหนึ่งบ้านจ้าใจดีกดให้หน่อยเร็ว หนึ่งบ้านมีไหมคะใจดีกดได้เลยนะคะ กวนมีทอดมีทอดมีกวนมี ใจดีกดตะกร้า อาจารย์หน้าอีสมาก คุณหมอกดหรือยังหมอยาเบนจามินกดหรือยังหมอยาเบนจามิน หมอยาเบนจามินกดยังคะ กดยังคะหมอยาเบนจามิน หมอยาเบนจามินกดหรือยัง กดยังคะถ้ากดแล้วกดเลยค่ะ กดแล้วช่วยหน่อยค่ะอืมยังไม่ได้กดกดค่ะอืมแค่นั้นแหละโอ้ ปวดขา นั่งนานๆแล้วก็ขาตึง มีไหมคะ มีไหมจ๊ะไม่มีจะลงไลฟ์แล้วนะทุกคน ไม่มีจะลงไลฟ์แล้วนะเดี๋ยวเจอกัน แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่เย็นๆขอบคุณทุกคนที่ช่วยอุดหนุนนะคะขอบคุณทุกคนที่ช่วยอุดหนุนสินค้านะคะเดี๋ยวเจอกันใหม่ช่วงเย็นๆ